กี่โมงอะตอนนี้เนี่ย
คงแบบคุยกัน
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
นัดกันกี่โมง
นัดกันกี่โมง
ฮะ
นัดกันกี่โมง
แหมทำเป็นพูด
ยังไม่ตื่นเลยตอนบ่ายโมงกว่า
แล้ว
อย่างนี้นะฟังฟังพี่ให้ดีๆนะ
เหมือนคนเหมือนคนแข่งบอลกันอยู่มีกรรมการอ่ะไอเนี่ยขับมอไซค์ตัดสนามแบบไม่สนใจอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านที่คน
แจกไม้ หัวแบบเลี้ยวอ่ะ
ปกติล้างก่อนหรือเปล่า
โอ้ย ให้เกียรติ
โอ้โหโมโหซื้อแบบโมโห
พี่รู้ป่ะหนูกำลังนึกถึงหนังเรื่องนั้น
อ๋อกูว่าแล้ว
ที่แบบว่าพอมันกระจุยแล้วแบบหนูก็แบบ
โอ้โหเหี้ย
หาว่า
แต่อยู่มิส
จะไปแกล้งมัน จะไปแกล้งมัน
ไอเอวันนี้เรากลับมาทำอะไรอีกรอบนะ
อะไรนะ อ่าข้าวผัดแหนมเนื้อ แล้วก็ผัดฉ่าหอยนางรม ซึ่ง ไม่เป็น ไม่เป็นเลยดิ
มันต้องทำข้าวผัดก่อนวะ
ฮะ
ข้าวผัดก่อนแล้วก็
เฮ้ยใครเทละมุดเดี๋ยวเดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยเอาแก้วเยี่ยวไปไกลดิ
กินโออิชิอ่ะเราเรากินอะไรเราต้องต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่เหล้าอ่ะ
ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่
เป็นอะไรเป็นอะไร
เก๊กฮวย
ใช่ เก๊กฮวยใส่มะนาว
กูชอบเปรี้ยวอ่ะ
เก๊กฮวยแต่ลิ้นแข็งอะนะเก๊กฮวย
ถ้าเริ่มมาดีเสมอ
มึงเอาให้มันทั่วกระทะเลยพอแล้วแค่นั้นน่ะ
อ้าวแล้วบอกไม่ทั่ว
ไม่ได้ทอดข้าว
ฮะ ไม่ก็นี้เดี๋ยวเทกลับไปที่เดิมมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ
เคยเห็นร้านตามสั่งไว้ที่เขาจะหลิวมาเคาะหัวหมา
ยังไงนะเชฟวันนี้เมนูเราที่ จะแก้มือรอบที่แล้ว
หอยนางรมผัดชากับเอ่อข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนมเนื้อ
แหนมเนื้อใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีไข่ข้นหอยนางรมอีก
ใช่
อยากกิน
อันนี้มันอยากกินส่วนตัว
แล้วก็วันนี้เราย้าย location นะครับมาเพื่อ
บ้ายรวย
เอาเตาที่โดยเฉพาะ
บ้ายรวย
ไฟมันก็ไม่ได้แรงหรอกแต่มันพอได้
นี่นี่นี่โชว์ไฟหน่อย
พอได้
ก็พอได้นะ
เฮ้ยไอ้เวร
ไอ้เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเต็มเท้ากูเลย
นี่เลยนี่เล่นเล่นเจ็บเล่นเจ็บไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเจ็บเหมือนด้วยตัวเนี้ย
มึงครับมึงครับว่าลูกพี่
อะไรนะ
ครับว่าลูกพี่
ลูกพี่เหรอ
ไหนซูฮกกูดิซูฮกกู
เอาเออ ไอ้เหี้ยจะเป็นก็วันนี้
ทอดมาได้ตั้งนาน
กลัวกูกลัวด้วยสุดเลยเนี่ย
ว่าอันนี้กูแนะนำนะอันนี้แนะนำจริงๆทำข้าวผัดอ่ะ ไอ้เหี้ยวัตถุดิบทุกอย่างมันเปียกหมดอ่ะมึงสมควรจะใช้เครื่องปรุงแห้งนะ
นี่
ไอ้อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงอย่างเช่นแบบว่าถ้ามึงใช้เกลือ
ไม่มีอะไรบ้างครับ
ก็พวกเกลือพวกรสดีอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไหมเออมึงใช้ไฟก็ได้มึงมันใช้ถ้าใช้ของเปียกมันยิ่งแฉะ เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้กูถามเขามา
ถามใครใครมา
ถามร้านขายข้าวผัด เออ
ถ้ากูเปิดร้านนะสิบเอ็ดโมงเปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งกูพอแล้ว หมดแรงไอ้
ทำไมข้าวตรงน้ำขาวอ่ะ
ฮะ
ข้าวตรงนู้น
ใหญ่ให้
ใจเย็นดิ
ไม่แล้วมั้งไอ้
เฮดเชฟเฮดเชฟชิม
ไม่แล้ว
กินจะไหม้แล้วเนี่ย
ปรุงเพิ่มไหม
อือหือ อร่อยละ อร่อยละอร่อยละอร่อยละ
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว
แฟนกูดิ
ไม่ละไอ้เหี้ยทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมึงผัดกันหลายมือจังวะยืนแบบไอสัตว์ล้วงกระเป๋าสั่งไม่ทำยี่อะไรนะ
เอ้าก็มันเอสอนมาไงจะเหนื่อยดิ
ใช่
มันเมื่อยครับ
ได้ละ
นี่กินทั้ง
ที่มึงรักเนี่ย
อะไรวะอยู่มาถามอะไรก็ไม่รู้
กูอยากรู้จริง
รักนี่
แล้วชีวิตแต่งงานมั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 นโอเคไหมมันมันมันเหมือนกับตั้งแต่แบบคบแฟนมาแล้วพอ
มึงอะควรถามกู งานโอเค
ไม่กูอยากรู้ว่าเป็นผู้หญิง
มึงไม่มีจุดเชื่อมเหี้ยอะไรสักอย่างเลยอยู่ดีก็
แต่ว่า
เป็นไรอ่ะ
ไม่กูอยากรู้
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
อยากรู้
ไม่ไม่ไม่แต่อย่าไปบอกใครนะเรื่องนี้กูรู้คนเดียว
เรื่องอะไร
คือที่บ้านเขาอ่ะอยากให้มีลูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเมียยังไม่เป็นตัวเป็นตนใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ใครเตะขากูวะเฮ้ย เฮ้ยเตี้ยวเหรอเตี้ยวเหรออยากมีลูกแล้ว
เป็นคนคบใครไม่ค่อยนานเนี่ยชั่วโมงบ้างชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงบ้าง
ผมจำมาจากบังอะไร บังลีด
เฮ้ยพอแล้วไปตัวไปตัวไปตัวไม่มีอะไรไหนไหนแก้ตัวให้เพื่อนดิแก้ตัวให้เพื่อนหน่อยแก้ตัวให้เพื่อนหน่อยไอ้ลิฟเป็นคนเป็นคนดีป่ะ
โอ้โหรักรัก
ใช่เหรอ
บ่นกับพี่ทุกวันเลย
บ่นว่าอะไร
ทำยังไงให้จิ๊บมีความสุขที่สุด
รักเลยคิดตอแหละ
เรื่องจริงไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยบังมันรักเมียมากเลยเว้ยมันบ่นบ่นกูเหี้ยเกิดมาไม่เคยรักใครมากเท่ากับน้อง
ไม่ต้องพูด
เลิกเหรอเลิก
เลิกเหรอ
แต่มันรักหนูจริง
กูยังไม่เคยได้ยินคำนี้จากเพื่อนกูเลย
ข้าวเพิ่มไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ย
กู
ใช่เหรอ
ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วเอาไล่มาหน่อยคร่าว
เอ่อจะมีซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำปลา
ๆ
น้ำตาลนิดนึงแล้วพริกพริกไทยขาว แล้วก็มีซอสทาคุมิ ซอสญี่ปุ่นใส่อย่างใส่อย่างละประมาณเอ่อ หนึ่งช้อนชาประมาณนี้
กาเอาอะ
เพราะว่าแหนมเพราะว่าแหนมมันมีรสชาติอยู่แล้ว
อยากกินอ่ะ
แหนมก็เกียบ
เออ เขาเก็บ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรอย่าทิ้ง
เสียดาย
เสียดายเรากินดู
หนึ่งคำ
โอ้โหแดกด้วย
อย่าไปกิน หมูน้ำแดกไม้ ไอพิมพ์ขอเลย โอ้ ยิ่งกว่าบุรีอ่ะ
ได้กินกระทะไหมได้กินกระทะไหม
ไม่เลย
พิมพ์ยกมาดูดิยกมาดูดิเสร็จแล้วเป็นไง อืม
เหมือน
หน้าตาดูดีอยู่
ข้าวผัดพริกเกลือ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ถ้าบอกให้ลิฟพูดก็คงไม่รู้เรื่อง พวกอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเกิดใส่น้ำปงน้ำปลาไปเดี๋ยวเดี๋ยวกินกับพริกน้ำปลาผัดฉ่า
ใช่โอเค
เพราะอันเนี้ยเราเราเราไม่อยากทำรสรสชาติที่มันจัดเกินไป
ไอ้ลีรู้จักกับอีกแบบนึงอะดิ
อะไรอีกอะ
อะไรกันดีอะ
ผัดผงอะไรผัดผง
ผัดผงบิ๊ก ผัดผงห่อ
ไอ้ลีรู้จักผัดผงอะไร
ไปเตรียมหอยนางรมเลย
นี่
เฮ้ย
สั่งแล้ว
สั่งแล้วสั่งแล้วเอ้ยมึงอมยิ้มทำไมวะ อมยิ้มทำไมวะ
ให้เกียรติ
โมโหโมโหซื้อแบบโมโหคราวที่แล้วซื้อมากี่กระปุกนะ
สามกระปุก
สามกระปุกรอบนี้
เก้ากระปุกเอาไปเลย
ไอ้เหี้ย
มันผัดได้เลยวะ
หดดีนักไอ้หอยระยำคราวที่แล้วเนี่ย
ใส่แม่งให้หมดเลย
ทำยังไงก็ยังไม่รู้
คนรู้มันเยอะ
มีคนเดียว
มันต้องปิดแก๊สก่อน
เดี๋ยวไปล้างก่อน
ไอเนบอกไม่ต้องล้าง
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมัน เชื่อกูเนี่ยแหละ
นี่
อะไรก็ล้างดิก็ต้องล้างก่อน
ฉันพาให้เธอทุกทาง โอ้ที่รัก
โอ้ย
คนเริ่มไม่ดีคนคนคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านนี้คนดิ
ด้านไหน
ด้านนี้เออ
คนคนคน นั่นแหละ
พอแล้วเอาเอฟทำแบบเมื่อกี้
เพราะว่าตอนกูทำกู
ไม่ไม่ เออค่อยๆมันออกมา
พอพอพอมันจะสุกปุ๊บจะขึ้นเลย
มึงไม่ต้องคนขนาดนั้นดิ
ใส่ไปครับ ก็คือหอยเราไม่ต้องไปทำให้มันสุกมากใช่ไหมเนี่ยหอยลมกินก็กินได้เลย
กินได้เลย
สะดุดทีเพื่อนโกรธป่ะวะ
โอ้โหเอมึงก็ยังไม่ได้กินข้าว
เออ เดี๋ยวไปเตรียมจานรอ
ได้ได้ไปไปไปเซตโต๊ะรอเลยเพราะผัดฉ่าผัดแป๊บเดียวผัดฉ่าผัดแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราก็ เอาแว่งผัดฉ่าไปลงนะ เอาแบบร้อนๆเลยนะแล้วตรงนู้นมีกระทะร้อนสตาร์ทรออยู่
ใช่
เอาให้แม่งลงแต่ อะไรบ้างครับซอส ของ
หอยนางรมซีอิ๊วขาวปลาเขียวน้ำปลา ก็น้ำตาลนิดนึง
สำหรับหอยนางรมผัดฉ่านะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นสูตรให้เหมือนเดิมขึ้นไปเลยตรงนี้
ครับผม
ไอพิมพ์มันเหมือนเนี่ย ข้าวผัดเนื้อเค็มอ่ะ
feel นั้นเลยอ่ะ
เออมันเป็น feel เหมือนว่าข้าวมันเหมือนพวกข้าวผัดเนื้อเค็มที่ไปกินตามร้านอ่ะ เออ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ร้อนอีกอ่ะ ก็
ดีไหม
ถ้ายกเลิกอันนี้ได้
จุยจุย ลื่นๆนะ
อืมแต่ว่าผัดน้ำปลา น้ำปลาพริก
ที่
ได้ให้เชฟไปทำ
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาว่าเราจะตายก่อนเนี่ยสองคนตรงเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
นั่นไงนั่นไง
โอ้โห
ไฟมันแรงจัดอะรอบเนี้ย
เออเปิดไปเลย
ดูน้ำร้อนหน่อยนะ อืม
ขอผัดให้มันงวดหน่อยฮะให้มันน้ำข้นๆเหนียวๆนิดนึง
ได้
ใช่ ให้มันรอไปก่อนรอไปก่อน
ครับหอย ใส่ลงไปแล้วไฟไฟแรงสุดเลยเนาะ
ใช่ไฟแรงสุดครับ
เพราะเราจะผัดกันไม่นานเนาะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งขวดใส่เราอีก
ใช่ ไป
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
มาแล้ว
เหี้ยแล้ว
เฮียมันเจอเดี๋ยวบอกวะ
เฮ้ยดีทำไมอ่ะ
กูเกงขาว
ไม่บ้าเลยอ่ะ
เป็นไง
โอ้โห มองไม่เห็น
มาทางนี้
โอ้ย
กูลืมใส่ใบกะเพราไอ้ห่าลืมใส่ใบกะเพราหมดแล้ว
โอ้โห
ลืมใส่ไป
นี่ครับ กระทะร้อนของจริง
ปิดปิดรายการทีดิ
ใครก็ได้เป็นรายการแล้วจะใครอะไร
ก็ถือว่า แก้มือสำเร็จนะเชฟ
ใช่ครับผมตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
จริงๆคือ
โคตรสะใจอ่ะ
ตั้งใจว่าแค่นี้
ใช่แค่นี้แหละ
เอาคืนหอยอ่ะโมโหขายได้แล้วตัวเล็กเลยเดี๋ยวไว้เจอกันโอเคคลิปต่อ
ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปว่าทำเมนูอะไร
เดี๋ยวขอไปคิดก่อน
ใช่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ แนะนำมากันได้ว่าอยากทำเมนูอะไร ก็อย่าลืม subscribe ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยรายการลิ้นทนไฟช่องคำนุ่มทีวี ไปแล้วเฮียกูไม่ไหวแล้ว
วิ่งงาน
มึงก็คุยโทรศัพท์ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
คุยโทรศัพท์ อะไรเนี่ย
กระชายมันต้องใส่กูลืม
แล้วไม่มีกระชาย
เออกระชายมีกระชายก็ว่ามันแปลกๆวะ เหี้ย
แล้วเราผัดในนี้ทันปะวะ
ทันทันเดี๋ยวไปแก้ใหม่ ทันทันทันเปิดเนี่ย
เต็มที่ผัดฉ่าไม่มีกระชาย